สวัสดีครับ ผมชื่อนายจินทัศน์เกตชาลีครับ
สวัสดีค่ะนางสาวสิรินดา อุ่นระศา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายเกรียงไกร ชันสุราครับ
ผมนายสิทธินนท์ต้นปัญญาครับ
วันนี้พวกเราจะมาสอนวิธีการใช้ชุดสาธิตเปิดปิดไฟด้วยบลูทูธนะครับ อุปกรณ์ก็มี เอช ซี ศูนย์ ห้า บลูทูธ Arduino แล้วก็ Relay
บาลาด หลอดฟลูออเรสเซนต์ รางหลอดไฟ สตาร์เตอร์ หลอด อี ยี่สิบเจ็ด
เมื่อทำการสั่งแอป และแอปก็จะส่งสัญญาณไปยัง เอช ซี ศูนย์ ห้า เมื่อ เอช ซี ศูนย์ ห้า ได้รับสัญญาณ จากแอปก็จะสั่งไปยัง Arduino อาร์ สาม พอ Arduino อาร์ สาม ได้รับสัญญาณจาก เอช ซี ศูนย์ ห้า ก็จะส่งสัญญาณไปยังรีเลย์ ให้ทำงานตามแอปที่เราสั่ง
วิธีการใช้งานของแอป Arduino Bluetooth สี่ Channel ทำการเชื่อมต่อบลูทูธ เมื่อทำการเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จเปิดแอปพลิเคชัน เมื่อเข้าแอปพลิเคชันเสร็จให้สังเกตแถบสีเทาข้างบนว่าเป็น ชื่อบลูทูธของชิ้นงานเราหรือเปล่า เมื่อเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จให้กด Connect รอจนกว่าตัวหนังสือสีเขียวจะขึ้น บนหน้าจอ ถ้าขึ้นตัวหนังสือสีแดงให้เชื่อมใหม่อีกรอบ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จให้ทำการทดลอง หลอดที่หนึ่ง หลอดที่สอง หลอดที่สาม หลอดที่สี่ เปิดไฟทั้งหมด ปิดไฟทั้งหมด
พวกเราขอจบการนำเสนอการสาธิตวิธีการใช้งานการเปิดปิดไฟด้วยบลูทูธขอขอบคุณครับ